สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน quest ที่เจ็ดกันแล้ว เมืองหิมะ เมืองอันหนาวเหน็บ มีมันไม่มีติดสถานะแบบหนาวเย็นใช่ไหม
<laughs> ถ้ามีคนต้องทำเสื้อกันหนาวแล้วนี่ ถ้าวิ่งไม่ไปว่ะ
นั่นไงขวาร้ายซ้ายดีขวา
เดินป่าไหม
ไป
ยับ
ไปทางแสงเหนือ
ยับ
หมีขาวพี่เจอหมีขาว
ใช่ไหม อ้าวนึกว่าไปหาแสงเหนือ
ผมไม่เจ็ตสกีเจ็ตสกีนะเห็นเจ็ตสกีไหมแล้วทำไมเจ็ตสกีไปต่ออยู่ข้างบน บนบ้าน
พี่ มีหุ่นยนต์ด้วยอัลติมัส
มันกระโดดได้ โอ้โหดูไอ้ตัวนี้ดู ตายแล้ว แล้วหัวยนต์หัวยนต์คืออะไรไปดูไหม จะพอก่อน
ไป อันนี้อ่ะเกสกิ
เอาเอาเอา เอาเอาเอาเบี้ยวเบี้ยวไปไหน เอาเบี้ยว
อยู่ข้างล่างถล่มลงมา อ้าวขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเราลงไม่ได้วะเด็ดเราลงได้แล้ว
อ๋อมีน้ำไม่ดำ
มีดำน้ำเหลานี่
ดำน้ำอีกแล้วเหรอ
เอ้ยมีปลาด้วย หายใจก่อนเอาอากาศเตรียมพร้อมสู้
เฮ้ยมันมาแล้ว
เองเกิล
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่รู้มีดำน้ำด้วยว่ะ ไม่ได้ทำมาว่ะแล้วคือเราไปบนไม่ได้นะ ตายเป็นตาย
ซ้ายขวา
ตายไปครับ
นี่ทางทางนี้ยากดิ
ไปไม่ได้แม่ทางนั้น
ตายแล้วเฮ้ยตรงนี้มีที่หายใจเร็วเร็วเร็ว ดีนะน้ำตื้น เนี่ยติดหน้าหนาวคุณหนาวตายไปแล้วนี่
แต่ว่านี้ดื่มได้
มีเหรียญ มีเหรียญโทเค็นเว้ย อีก็ตก มีของให้ฟาร์มเก็บเก็บให้หมด อะไรที่ไม่จำเป็นก็โยนทิ้งไปซะ อย่างเช่นไม้
มีหมีอยู่ทั่วเกาะน้ำแข็งนี้ หนึ่งในนั้นทำลายเรือ
โอ๊ต
เมื่อเราพยายามจะหนี เทคนิคปกติใช้ไม่ได้ผลเลย แฮนรี่กับฉันจะถูกกินถ้าเด็กที่มีแตรลมไม่โผล่ออกมา
เดี๋ยวปีทางนั้นโลเพิ่งขึ้นมา
เขาชื่อเดนโต้ เขาบอกว่ามาที่นี่พร้อมกับผู้รอดชีวิตบาง
ไปทางออก
หน้าหน้าหุ่นยนต์
คนฉันถามแฮนรี่ ว่าควรเชื่อใจเด็กคนนี้ไหม แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบ
อันนี้คือคือห้องเซิร์ฟเวอร์สถานีวิจัย คืออย่างวะ แล้วนี่คืออะไร ก็คือกลุ่มดาว เหรอ
อืมน่าจะใช่
ไม่หาเลยอะ
เอ๊ะแต่มันเป็นเลขหนึ่งเลขสองนะ อันนี้เลขสาม
ไหน
นี่เห็นไหมขีดหนึ่งเลขขีดนี้เลขหนึ่งแม่
ไหนเลขหนึ่งเลขสอง
ไม่ มันมีแค่ใส่ตู้เซฟไง
เนี่ย
ก็เอามาใส่รหัสตรงนี้บอก
เนี่ยเลขสองใช่ไหม
อันนี้เลขสามสามหนึ่งสองเหรอ
เลขสาม
มองไงเป็นเลขสองวะตัวนี้มองไงเป็นเลขสองวะ ข้างข้างหลัง
มันเหมือนตัวแซดไง
ข้างหลังใช่ไหมตัวสีแดงใช่ไหม
อ่า
สามหนึ่งสองพี่ครับ
สี่ตัวขาดไปตัวหนึ่ง
อ่ะอีกตัวคืออะไรนี่นี่นี่เลขอะไรนี่เลขที่ระหว่างสองนี่ศูนย์เหรอ
ลองเลื่อนไปข้างบนข้างล่างอีกทีดิ
อันนี้หนึ่ง
ไม่ได้ อันนี้นี่นี่อันนี้
นี่ไง
อันนี้เดา รหัสที่สามต้องเดา นี่รหัสแรกคือสามหนึ่ง แล้วก็ข้างล่างนะเดา อะไรเอ่ยใช่ไหม
เลขเก้าไหมอะเก้ากลับหัว
สามสามสามหนึ่งเก้าสองพี่ครับ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูก่อนเฮ้ยมันกว้างอยู่นะ
ไม่ใช่เด่นเด่นมานี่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 เด่นเด่นมานี่เด่นเด่นเด่นมานี่เด่นมาดูโปสเตอร์นี้ ขีดคือเลขสองจำไว้ขีดคือเลขสอง ไอ้สามแยกนี่คือเลขแปดครับ
แปด สอง
อ๋อมันนับดวงดาวหรือเปล่ามันนับดาว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มันนับดาวเอา อันแรกสามสาม
เออ มัวแล้วคราวนี้
ไหนแล้วทำไมมากกว่าเดิม
เนี่ยแปดแปดสอง
อันนี้คือสอง
นะ อันนี้ไม่มีไม่ใช่
สี่
ไม่ใช่
เรือพร้อมที่จะแล่นแล้ว เดนโต้ก็มีแตรลม และอย่างน้อยรูเบนก็เดินได้แล้ว แฮนรี่หลบอยู่ข้างหลัง มันหวานอมขมกลืน เขาไม่คุยกับฉันแล้ว แต่ฉันคิดว่ามันปลอดภัยกว่า สำหรับคนที่อยู่ข้างหลัง เดนโต้บอกว่ามีสถานที่ที่ผู้คนมากมาย รูเบนบอกว่าเอทริสอาจอยู่ที่นั่น เธอไม่ได้อยู่ในที่หนาวๆอย่างนี้แน่นอน ดีจังที่ได้พูดคุยกับคนอื่นๆ ตั้งนานสรุปว่าต้องหา
มันมีเฉลยสองอันแล้วนะ
สัญลักษณ์พวกนี้ ในดวงดาว แล้วก็นับดาวดูนะครับว่ามันมีดาวกี่ดวง
ห้าแปด หก สองอ่ะตอบไปดิ
แล้วค่อยนับดาว
ใช่
ไม่ใช่
ตามจำนวน
อ่ะ
มันต้องเหยียบรูป
อ่ะ
เขาเรียกว่าไงดีอะ
ตรงนี้มันถึงจะได้ง่ายสองสี่
มันอธิบายยาก
งั้นเจ็ด
หกเจ็ด เจ็ด เจ็ดแล้วก
แต่ละรูปแต่ละรูปมันจะมีดาวอยู่นะครับให้นับแล้วก็จำว่ามันเป็นเลข
็ สาม
เก้า
อะไรบ้าง
เก้า
เก้า
เรียงตามนี้เลย
เลขสองคือเก้าอ่ะ
ที่ เอานกก่อนนะ อันที่สามสองสี่หกอันที่สามคือหก
นี่หก
นี่นกนี่นกนี่นี่นกนี่นี่นกนี่ตัวนี้นกตัวนี้นกนี่นี่ตัวนี้นกมามายืนข้างขาด้วย
หกไหม
ผมรู้จักรูปอ่ะใช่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 
ใช่เหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเลย ห้าเก้า ห้าเก้าหก
อันนี้เรือเรือคือสี่
นี่ สี่
อะไรนะ ห้า ห้าเก้าหกสี่อ่ะ ใช่ด้วย ได้สมอเรือนใหม่มา แค่เนี้ย
สรุปก็คือนับดาวตามรูปที่ให้มาก็ได้ ห้า เก้า หก สี่ ตามรูปเลยแล้วก็ไปใส่ก็ปลดล็อกตู้ได้ ไอ้ตู้ก็จะเป็นพวก สมอเรือกับกุญแจ
ครับ เดินมาหาผมนี่ที่เดิมนี่นี่นี่พี่ครับนี่มาขึ้นนี่มาขึ้นนี่ขึ้นได้สามคน
ที่ใช้ไปต่อ
นี่กดค้างไว้เพื่อดึง
นี่นะอันนี้ กดค้างไว้ให้ดึงสายไฟดึงทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
ลองมันต้องลอง
เดี๋ยว ได้สายไฟมาสองเส้นอ๋อไปไปทำ quest นะอันนี้ขึ้นรถขึ้นรถ
ไฟดับ หรือว่ามันต้องเอาสายไฟไป
เดี๋ยวดูในนี้
นู่นอีกเสาหนึ่งอ่ะ
นี่นี่ น่ากระโดดชิบหายว่ากดมอม้าดูเว้ย
เนี่ยเสาเส้นนี้
เออเอาดึงมาดิ ดึงสามเสาเลยดึงอีกเสานี่ดึงทุกเสาเลยเหรอ เอออีกสองเส้นนะ
มันบอกให้ดึงก็ดึง
นู่นข้างหลังนู่นเส้นหนึ่งกับเสาหนึ่ง ตรงนี้มีอีกคันหนึ่งแม่ข้างบนนะ
มันมันไปเกิดข้างบนได้ไงมันบั๊กได้เลยแล้วว่ะ
ขี่ เฉาะ เฉาะ นึกว่าบอกว่าห้ามมันกด กดคลิกขวาป้องกัน
อ๋อจะขี่คนละคันเหรอ
อืมบัฟ
ไป ขี่ตามตูดไป
ขับเรือก่อนก็ได้ไป
อื้อหือ สะบัด
โอเคแค่นั้นเดี๋ยว
โอ้แรงเกินแรงเกิน
กลับเรือก่อนใช่ไหมแค่นั้นเดี๋ยวผมมา
แล้วถ้ามันพุ่งลงทะเลอะ
ก็ได้ achievement ขี่ดีๆด้วยกันมาขี่ง่ายอยู่มันไม่ได้ขี่ยากขนาดนั้น
ปัญหาคือมันแรงเกินแล้วมันสะบัด
ไม่ต้องกด W ค้างดิ
รีบเล่นรีบเล่น
ไปขี่เลยเล่น <laughs> ตกถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจบภารกิจแล้วเดี๋ยวค่อยขี่ลงทะเลนะ
ไม่เอาไปด้วยเลย
ไม่ไม่ไม่เอาเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวให้พี่เอาขี่มาคันนึงทำอาชีพเม้นไง ขี่ที่สกีตกน้ำ เราทำแล้วเราทำแบบงงง เดี๋ยวกดมอมากดมอกดกดกดบุคคลที่สามดูไหมหรือว่ากด first person ดูเลย
อ่า บุคคลที่สาม
เอาเยอะอย่างนั้นครับพี่เลือกเอาเลย
ขึ้นคันไหนดีอ๋อคันนั้น
เราไปซ้ายเมื่อกี้เราไปขวาแล้วดิ นี่คือที่ได้ แล้วยังมีเสาไฟฟ้าอยู่อ่ะเอ้ยหมี
ลองมีลองมี
<laughs>
ครับหมอหมีไปอยู่เฮ้ยเอ้ยมันตีโดนมันตีโดน มันตีโดนเฉย มันฟันไม่โดนเหรอ
เดี๋ยว มีเสาอากาศมันเราว่าเรือบักเด็ดดิอัปเดตใหม่เรือบักอยู่บนบนนะนะไม่เคยเจอ เนี่ยทุกทีเรือ แกะเสาไฟฟ้าแกะ
เออ เอาเสาไฟฟ้าลงข้างในแล้วก็ ยับ พี่เอาผมเจออีกคันหนึ่งพี่ไป ไหนพี่เอาอยู่ไหน
ตรงนี้มีมีทางลงอยู่มีก๊าซพิษด้วยข้างในไม่รู้เข้าได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูก็ได้พี่อ๊อฟเดี๋ยวเราไปเอาเสาไฟฟ้าก็ได้เสาไฟฟ้าอีกเสาหนึ่งข้างหน้าแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่ง
ไม่ขับเอาไป ผมสายซ้อน
นี่อีกคันหนึ่งพี่
ไปเลยผมสายซ้อน
เออหมีมีหมี
ชนหมีได้ไหม
คนดู
ได้อะได้โอ้ยโดนโดนโดนด้วย
ชิบหายแล้วรถผมติด
สีแดงจังว่ามี
ชิบหายแล้วรถผมติด
ก็มีคันหนึ่งข้างหลัง ไปดูดิมันติดยังไงวะ
<laughs> มันออกไม่ได้
ขับชนดิ
ขับชนนะเออ
แล้วพักติดอีกคันหนึ่ง
ก็วิ่งไปเอาอีกคันนึง
<laughs> เมื่อกี้ไปไหนนั่นโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำก่อนตั้งลำก่อน
ว่าวันนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่ตรงเนี้ย ต้องลงต้องลงก่อนไหมวะ
เรียบร้อย <laughs> ติดอีกลำหนึ่ง
ดีเลย เดี๋ยวไปกี้ดันได้เบี้ยวดันนี่เอ้ยเด็ดดันนี่ดันเมื่อกี้ดันได้
อ๋อนี่ไงกด X เอาออก มันมีให้กด X ดู
เหรอ เด็กก็เด็กก็เด็ก เดี๋ยว เดี๋ยว
แล้วก็หายไปเลย
อ่ะ
เอา ไปกลับไปเอาคันนู้น <chuckles>
แล้วก็ใช้คันนี้อ่ะซ้อนสามแล้วไป
แล้วไม่บอกกด X ให้เอาออกอะไรวะ
ก็ออกเลย
มันต้องไปเอาข้างหลังอีกไหมอะ
เอาเอาเข้าไปดูก่อนก็ได้ไหมเผื่อมันมีอะไรถ้ามันลึกเกินก็ออก
หนีไปเลย
โอ้เดี๋ยวติดแล้ว เฮ้ยทำไมมีมีสายโอ้ยกระมังสี
เดี๋ยวติดเชื้อ
เข้าไม่ได้ เข้าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ต้องไปปลดไอ้นู่นก่อนว่าป่ะที่บนภูเขาอ่ะ
ออก เออเสาไฟฟ้าหรือเปล่าวะ เออวะไม่แน่วะ อันหนึ่งนะอันหนึ่งนะเดี๋ยวหัวนี้ออกก่อนเปลือง
นี่น่าน่าเป็นห้องวิจัย
ยอบ ยอบ อ๋อนึกว่าติดไม่ไม่ติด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  ไหนวะ ไหนเน็ตวะไม่เห็นเน็ตสักคนเลย
อ่าเมื่อกี้เข้าอุโมงค์มาใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะ ขึ้นเนินมา เห็นเสาไฟเลี้ยวซ้ายเข้าไหม ซ้ายมือ
ครับ
ไม่คือพี่เด่นอยู่ที่เสาแล้วใช่ไหม
ใช่
เออ
คือออกจากอุโมงค์แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะมันจะเห็นเสาอีกต้นหนึ่งที่ถอดเนี่ยอ่าเจอละ
เมื่อกี้เรามาถึงแล้ว
ตรงข้างในนั้นน่าจะเป็นสาร
เอานี่อะไรนี่
กัมมันตรังสี
ลากไปไหนนี่
ไหนคือ
นี่ ลากสายเคเบิลไม่รู้ลากไปไหน
ต่อรถนี่
ไหน
รถมีให้ต่อไหม
คือคือสายอะไร สายน้ำมันเหรอ ใช่ ต้องต่ออะไรสักอย่าง แต่ไม่ใช่อันนี้แน่นอน
ต่อเข้าประตู
อ๋อรู้แล้ว
ไหน
แป๊บนึง มันสายจากไหนจากบ้านหรือจากเสาเนี่ย
นี่ไง นี่นี่ต่อเข้านี่
อ่ามันต้องเลี้ยงไฟไง
แล้วก็ลากจากนี่ไปอีกไปไหนล่ะเขานี่
เอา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 เส้น เออข้างบนเด่นเด่นข้างบน ลากไปยัง
ลากมาตามบ้านหรือเปล่า
เอออ่ะ
แล้วก็
อ่ะแล้วก็ลากจากจากนี้เราลากให้ฮะ ลากเห็นไหม นี่
คุยไกลเกินลากไม่ได้
ตรงนี้มา นี่ไง
อันนี้มันหมู่บ้านแห่งอนาคตนี่
มีลงยิมออกกำลังกาย มีอาหารให้ด้วย แค่นี้
เดี๋ยว อ่ะ
ที่นี่เหรอ
ไม่มีอีกหลายหลังก็เด่น เป็นสิบลูก
อาหาร เสา เสาต้นเดียวจ่ายไฟทั้งหมู่หมู่บ้าน
เออใช่เลยเพราะว่ามันใช้พลังงานประหยัดไฟฟ้า
อืมบ้านหลังนี้เข้าไม่ได้เลย
นี่นี่ เจอหลังนี่นี่นี่
เด็กที่ชื่อเดนโต้ฉลาดจริงๆ เขาใช้วัสดุที่เราเก็บกู้มาซ่อมเรือของฉันได้ รูเบนก็ดีขึ้นเช่นกัน แต่ดูเหมือนเขาไม่อยากคุยกับฉันเท่าไหร่ ทั้งคู่จ้องเขม็งทุกครั้งที่ฉันคุยกับเฮนรี่ เฮนรี่ไม่ชอบวิธีที่พวกเขามองมาที่เรา ฉันคิดว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
เครื่องขันเชื้อเพลิงชีวภาพขั้นสูงอ๋อ เอาแล้วเชื้อเพลิงกู เต็มสูบแล้วมึง เดี๋ยวพี่เอาไปเก็บของเลยนะเดินผ่านเฉย
เก็บอะไรไม่เห็นนะ
เยอะแยะข้างบนดิ
เก็บหมดแล้ว
ไม่หมดทีใต้โต๊ะดิ
หมดแล้วใช่ไหม
อืมหมดแล้ว
อืมเหรียญคาสิโน
เอาบูปิน มาเอาบูปิน อันเดียวคือจบแล้วเพื่อนนี่
หมายเลขอะหมายเลขไปต่อ
ฮะ ไม่มีไม่ยังยังไม่จบที่เดนเกาะเนี้ย นู่นเสาเขียวๆไม่ไปเลยเด่นใจเย็น กระเพราตะวันรังสีเรายังไม่เรายังไม่กำจัดเลย
นี่อะไรอะ ซื้อมาอันหนึ่งดิ
อ้าวเอออาชีพเมนเฉยกู กลับเรือก่อนได้ไหมไปเอาของไปไว้ก่อน เต็มตัวเลยอะ เดี๋ยวเด่นมากับพี่เอาก็ได้นะ กลับเรือแป๊บนึง
อ้าวของตกแต่งนึกว่าของใช้ได้ อันนี้คืออะไรวะ
เออผิดทาง
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมในนี้
อืม บุ๊กกินแค่เดียว แล้วกลับเรือแป๊บนึง
ยอบ ยอบอยู่ไหน
วิ่งตามบ้านอยู่
อ่าถ้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งผมกับนนท์ดูหมดแล้วนะ แต่ฝั่งฝั่งนี้